สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเรียนรู้เรื่องการใช้ if ฟังก์ชันยอดนิยมในการทำงานบน Excel นะคะ if ก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลในสิ่งที่เราคาดหวังเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมา สอง สิ่งก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จ วันนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นตัว ค่าจ้างเงินเดือนพนักงาน เพื่อที่จะนำไปคำนวณประกันสังคมนะคะ เงื่อนไขก็คือ ฐานค่าจ้างสูงสุดในการคำนวณประกันสังคมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เงินเดือนของพนักงานที่ยกตัวอย่างมาจะมีเงินเดือนที่มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็คนที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาแสดงให้ดู สอง วิธีในการคำนวณหาประกันสังคมกันนะคะ ค่ะ อันแรกนะคะเราก็จะใช้ if เพื่อกรองข้อมูลออกมาก่อนว่า พนักงานท่านใดที่มีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราก็จะเอาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาใช้ในการคำนวณประกันสังคม เราก็จะใช้สูตร if นะคะ เราก็จะกดเท่ากับ if พอเรากดเท่ากับ if คลิกเข้าไปตรงนี้ จะขึ้นมา สาม ส่วนให้เราใส่ข้อมูลด้วยกัน ทีนี้ทางผู้สอนขอใช้ Control A นะคะ เพื่อให้เห็นชัดๆ ค่ะ Logical Test เราจะใช้ข้อมูลตรงไหนในการเทสก็คือช่องนี้นะคะ ไอ สี่ คือช่องค่าจ้าง เราจะกำหนดว่า ค่าจ้างจะต้อง ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบอกว่า ถ้า ไอ สี่ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าใช่ เราจะให้ ใช้ได้แค่สูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ใช้ ตัวที่เป็นของเขาเองก็คือตัว ไอ สี่ นั่นเองนะคะ กด enter ค่ะ นี่ค่ะ จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดูบรรทัดต่อมานะคะ ถ้าเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดูบรรทัดถัดมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดูตรงนี้นะคะ คนที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะใช้ข้อมูลของตัวเขาเอง ก็คือในช่อง I นั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบแปด บาท เราก็รูดสูตรลงมาได้เลยนะคะ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นการคำนวณประกันสังคม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาช่อง เจ สี่ คูณด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แต่ตรงนี้ก็คือจะเพิ่มราวเข้ามาเพื่อเราจะ ใช้ในการปัดทศนิยม ตรงนี้เราเอาศูนย์ตำแหน่ง ใส่ราวแล้วก็ใส่ศูนย์ตำแหน่งเพื่อให้ได้ ตัวเลขที่ไม่มีทศนิยมเพื่อนำส่งประกันสังคมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใช้ if แบบที่ กรองข้อมูลออกมาก่อนเราก็มาคำนวณ ส่วนแบบที่สองนะคะ จะเป็นการใช้ if สั่งในครั้งเดียวเลยนะคะ มาเบื้องต้นเรามาดูวิธีการนะคะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวลบออกก่อนค่ะ เราจะใช้ if เหมือนเดิมนะคะ if Control A ถ้าอะไรคะ ถ้าช่อง i มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าใช่ ถ้าใช่ก็ให้เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ให้เอาช่อง i คูณด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ นี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมา เมื่อกี้ทางผู้สอนไม่ได้ใส่ตัวลาวใช่ไหมคะ ตัวเลขตรงนี้เห็นว่าจะต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องไปใส่ลาวไว้ข้างหน้าก่อนเพื่อที่จะให้ทศนิยมเป็นศูนย์คอมมาคอมมาค่ะค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าวิธีการคำนวณทั้งสองแบบผลลัพธ์ได้ออกมาเท่ากัน อยู่ที่ว่าเราจะสะดวกหรือว่าถนัดจากวิธีไหน แต่ถ้าเราทำด้วยขั้นตอนวิธีที่สอง เราก็จะสามารถใช้เพียงคอลัมน์เดียวเพื่อหาผลลัพธ์ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้การใช้ if คิดว่าทุกคนน่าจะดูตัวอย่างนี้แล้วก็นำไปฝึกฝน แล้วก็สามารถปรับใช้กับงานอย่างอื่นของตัวเองได้นะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ